คุณกำลังฟัง ผีสตอรี่ PODCAST เล่าเรื่องผี วิญญาณ ตำนานสิ่งลี้ลับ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 
ตำนานเมืองลับแลเป็นเรื่องที่เล่าขานกันมานานแล้ว นอกจากจะมีจุดเด่นว่าเป็นดินแดนลึกลับ คนต่างถิ่นเข้าไปไม่ได้แล้ว คนเมืองลับแลยังเคร่งครัดในสัจจวาจา ถือว่าการพูดเท็จแสดงถึงความไม่จริงใจต่อกัน แม้จะเป็นการพูดด้วยเจตนาดี แต่ก็ถือว่าผิดคุณสมบัติข้อสำคัญ เมืองนี้จึงได้ฉายาอีกอย่างว่าเมืองแม่ม่าย เพราะผู้หญิงยอมอยู่อย่างไร้คู่ ดีกว่าอยู่กับผู้ชายที่พูดโกหก เมืองลับแลเป็นเมืองโบราณที่สร้างมาก่อนกรุงสุโขทัยเป็นร้อยๆปี ขุดพบกลองมโหระทึกสมัยก่อนประวัติศาสตร์ และยังขุดพบศิลาจารึกที่วัดเจดีย์คีรีวิหาร ซึ่งมีชื่อเดิมว่าวัดป่าแก้ว สร้างขึ้นราวปีพ.ศ. 1519 โดยเจ้าฟ้าหามกุมาร ปฐมกษัตริย์ของนครลับแล ภายหลังถูกทิ้งเป็นเมืองร้าง ภูมิประเทศเป็นภูเขาสลับซับซ้อน ตั้งอยู่ในแอ่งระหว่างเขาที่มีที่ลุ่มสลับดอน มีลำห้วยไหลผ่าน การเดินทางเข้าออกไม่สะดวก คนที่ไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศอาจพลัดหลงได้ง่าย ต่อมาคนเมืองแพร่และน่านได้หนีข้าศึกมาซ่อนอยู่ในบริเวณนี้ เพราะมีน้ำอุดมสมบูรณ์และมีป่าเป็นฉากบัง และต่อมายังมีชาวโยนกเชียงแสน อพยพหนีภัยสงครามมาอยู่อีก ตั้งเป็นบ้านเชียงแสนและอัญเชิญเจ้าฟ้าหามกุมาร พระราชโอรสของพระเจ้าเรืองชัยธิราช แห่งโยนกนาคนครเชียงแสน มาเป็นปฐมกษัตริย์ ที่มาของชื่อลับแลซึ่งมีความหมายว่าบังตา อีกทั้งบริเวณนี้ยังพลบค่ำก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เพราะมีดอยม่อนฤาษีเป็นฉากกั้นแสงอาทิตย์ทางตะวันตก จึงได้ชื่อว่าลับแลง ซึ่งเป็นภาษาล้านนา ต่อมาเพี้ยนเป็นลับแล ชาวลับแลมีพื้นที่เกษตรอยู่บนเขา อย่างปัจจุบันทุเรียนและลางสาดผลไม้มีชื่อของอำเภอลับแล ก็ปลูกอยู่บนภูเขา ผู้ชายลับแลต้องขึ้นไปดูแลสวนบนเขา ปล่อยให้ภรรยากับลูกอยู่ที่บ้าน เมื่อคนต่างถิ่นเข้ามาในลับแล จึงเห็นแต่ผู้หญิง และตั้งฉายาให้ว่าเป็นเมืองแม่ม่าย จากการเคร่งครัดในสัจจวาจา ตำนานเมืองลับแลจึงเกิดขึ้น มีเนื้อความว่า มีชายหนุ่มคนหนึ่งจากเมืองทุ่งยั้งออกล่าสัตว์และหลงป่า เข้าไปเจอหญิงสาวกลุ่มหนึ่งออกมาจากชายป่า ทุกคนต่างเอาใบไม้ที่ถือมาซ่อนไว้ และตรงเข้าไปทางเมือง ชายหนุ่มเกิดความสงสัย จึงแอบหยิบใบไม้ไปหนึ่งใบ ตกบ่ายหญิงกลุ่มนั้นต่างกลับมาหยิบใบไม้ที่ซ่อนไว้แล้วเดินเข้าป่าไป แต่หญิงคนหนึ่งหาใบไม้ของตัวไม่พบ จึงค้นหาอยู่ด้วยอาการวิตก ชายหนุ่มจึงปรากฏตัวเอาใบไม้คืนให้เธอ เธอบอกว่าใบไม้นั้นคือกุญแจที่จะใช้เข้าเมืองได้ ชายหนุ่มเกิดความสนใจและขอติดตามไปด้วย เพราะอยากเห็นเมืองลับแล หญิงสาวก็ยินยอม แต่ขอให้สัญญาว่าจะต้องปฏิบัติตามธรรมเนียมของชาวลับแลที่ไม่พูดเท็จ เมื่อชายหนุ่มรับคำหญิงสาวได้พาชายหนุ่มไปพบมารดา และถูกอัธยาศัยกันด้วยดีจนเกิดความรักใคร่ มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน วันหนึ่งภรรยาออกไปเก็บผักหาฟืน ให้สามีดูแลลูกอยู่ที่บ้าน เมื่อลูกวัย2 ขวบตื่นขึ้นมาไม่เห็นแม่ก็ร้องไห้หา พ่อปลอบอย่างไรก็ไม่ยอมหยุด เลยบอกกับลูกด้วยความเคยชินของคนในเมืองว่า แม่มาแล้วแม่มาแล้ว มารดาของภรรยาได้ยินว่าลูกเขยพูดเท็จกับลูกก็โกรธ เมื่อลูกสาวกลับมาจึงบอกให้รู้ ฝ่ายภรรยาเสียใจมากที่สามีไม่รักษาสัจจวาจา จำใจจะต้องรักษาคุณสมบัติของชาวลับแลไว้ ให้เขาออกจากหมู่บ้านไป ด้วยความอาลัยนางได้จัดย่ามใส่เสบียงให้สามี พร้อมของสำคัญใส่ย่ามไปด้วย บอกว่าอย่าเปิดดูก่อนถึงบ้าน เมื่อภรรยาพาไปส่งจนพ้นเขตเมืองลับแล สามีอยากรู้ว่าภรรยาเอาอะไรใส่ในย่ามจนหนัก พอเปิดดูเห็นว่าเป็นขมิ้นเต็มย่าม จึงเอาออกทิ้งขว้างเกือบหมด เมื่อถึงบ้านจึงเล่าเรื่องที่ตัวหายไปนานให้เพื่อนและญาติพี่น้องฟัง พร้อมกับเอาขมิ้นที่ติดถุงย่ามมายืนยันคำพูด แต่พอหยิบขมิ้นติดย่ามออกมาก็ต้องตะลึง เพราะขมิ้นนั้นเป็นทองคำเหลืองอร่าม จึงพากันกลับไปหาขมิ้นที่โยนทิ้งไว้ พบว่าขมิ้นเหล่านั้น งอกเป็นต้นไปหมดแล้ว และหาไม่พบทางที่จะเข้าเมืองลับแลอีก ด้วยเหตุนี้เมืองลับแลจึงเป็นเมืองอาถรรพ์ที่ชายหนุ่มทั้งหลายอยากจะเข้าไป แต่ก็ไม่มีใครหาทางเข้าเมืองลับแลได้เลย ได้แต่เล่าลือกันมาเป็นร้อยๆปี ในสมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จประพาสเมืองอุตรดิตถ์และได้เสด็จมาถึงเมืองลับแลในวันที่ 24 ตุลาคม พ.ศ. 2444 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายศาลากลางจังหวัดจากเมืองพิชัยมาตั้งที่บางโพ ซึ่งถือเป็นอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ในปัจจุบัน และยุบเมืองทุ่งยั้ง รวมกับเมืองลับแล สถาปนาขึ้นเป็นอำเภอลับแล ซึ่งปัจจุบันถ้าจะเข้าเมืองลับแลไม่ต้องไปค้นหาทางเข้าหรือใช้ใบไม้เป็นกุญแจแล้ว เพราะเขาสร้างประตูไว้ใหญ่โต และยังมีประติมากรรมแม่ม่ายเมืองลับแล บริเวณประตู เตือนใจคนที่ไม่มีสัจจวาจาจะต้องนั่งคอตก ในท่าเดียวกันกับรูปปั้นของชายหนุ่ม ผู้เป็นสามี แต่อย่าเข้าไปหาขมิ้นในอำเภอนี้เลย เพราะได้กลายพันธุ์เป็นทุเรียนและลางสาดไปหมดแล้ว
และสำหรับใครที่มีเรื่องราวสยองขวัญประสบการณ์ขนหัวลุกแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราได้ถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่นำมาลงให้ได้ชมได้ฟังกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ